อะไร สวัสดีครับ วันนี้พวกเรานะครับก็จะนำทีมทุกๆท่านไปทำ PR Flying Shark ความสูงก็กำลังดีนะ มันเป็นเนินแบบ ซึมๆ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน
มึงลากเลยนะ มาพี่ เร็ว โอ้โห โอ้ย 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 ไม่ไหวแล้วคือยานมา
ชั่วโมงครึ่งอย่างนั้นใครจะตามมันทันนะ ใช่บอกไม่ไหวแล้วพี่สัตว์รอมาซะ เร่งซะเป็นในนั่นเลยเทอร์โบเลยเฮีย
อ้าววันนี้เป็นไงบ้างครับ mission วันนี้ ที่จะ
Mission fail ครับ mission fail
mission fail
เอาใหม่ครับ
วันนี้ได้สถิติที่อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
3 นาที 18ครับ
แล้ววันนี้ได้
วันนี้ได้เท่าเดิมครับ
จริงเหรอเท่าเดิมเลยเหรอ
จริงครับเท่าเดิมครับ
พอเจมลากทิ้งมันตรงนั้นไง
ก็ถึงยังไม่ผ่านเนาะ
ยังไม่ผ่านครับ
สวัสดีครับพี่
แล้วเป็นไงบ้างครับเจมวันนี้ผ่านไหม
318พี่
318อีกแล้วโอ้โหเวลาแต่ทำลายของเดิม
เท่ากันเลย เฮ้ยของเก่า312พี่
โอ้โห fail อีกคนหนึ่ง
เฟลเลยพี่
โอเค
ไอ้นี่ห้าวไงไอ้นี่ห้าว ไอ้นี่ห้าวจะทำ
ไม่ดับ
อาทิตย์หน้าเอาอีกไปแล้วเดี๋ยวลากส่งให้
เอาอีก เอา
มาจากข้างหลังสุด
กูลากทิ้งเลยนะเนินแรกอะ
ทีหน้า ได้เลย 45
ไม่มีอ่ะไม่มีออกนอกแน่นอนมาจากหลังสุด
ไม่ได้หรอก 45 ได้เต็มที่ประมาณ38
หรือ
เดี๋ยว
ผมสวนพี่จ่าต่อ
รอบหน้าเดี๋ยว
ไม่ได้แตก
เรามาทำกันใหม่เนาะอันนี้เป็นภาคหนึ่ง
ไอ้เอิร์ธยิงหมกหลังกูอะคิดดูดิ
ภาคแรกยังไม่ประสบความสำเร็จเดี๋ยวภาคต่อไปเรามาดูกันว่า
หันไปดูเอิร์ธเอิร์ธอยู่ไหนวะโอ้ยเหี้ยอยู่หลังกู
เราจะทำได้หรือเปล่าอาจจะต้องวางแผนให้มากกว่านี้ เพราะว่า segment นี้ดองมาหลายปีแล้วไม่แตกสักที โอเค
Segment ในตำนาน
ครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า